นี่คือสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับบัญชาเงินด่วนค่ะ ช่วงนี้เนาะเงินเฟ้อ ค่าครองชีพก็สูง หลายคนก็เลยอาจจะมองหาเงินหมุนด่วนกันอยู่ใช่ปะคะ แล้วชื่อบัญชาเงินด่วนเนี่ยก็คงเคยได้ยินกันมาบ้าง อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นบริการสินเชื่อของบริษัท เอ เอ็ม Express Money นะคะ อยู่ในเครือ เอ เอ็กซ์ เอ็ม Group ซึ่งเขาจดทะเบียนกับกระทรวงการคลังเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎหมายเลย ไม่ใช่แอปเถื่อนแน่นอน อันนี้สบายใจได้ค่ะ เอาละงั้นมาดู สาม เรื่องหลักๆ ที่เราควรรู้เกี่ยวกับบัญชาเงินด่วนกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะ เรื่องความน่าเชื่อถือ คือเขาถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ย้ำอีกทีว่าดำเนินการโดยบริษัท เอ เอ็ม Express Money ที่มีตัวตนจริง อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐ ซึ่งสำคัญมาก มันช่วยให้เราปลอดภัยกว่าไปเจอนอกระบบเยอะเลย แต่มีข้อควรระวังมาก ๆ เลยนะ คือถ้าเกิดมีใครมาเรียกเก็บค่าธรรมเนียม หรือค่าเอกสารอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่เขาจะอนุมัติเงินกู้ให้เราเนี่ย ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพชัวร์ๆค่ะ เพราะบริษัทจริงเขาไม่มีนโยบายเก็บเงินก่อนแบบนี้เด็ดขาด เรื่องที่ สอง จุดเด่นของเขาคืออะไร แล้วใครกู้ได้บ้าง อืม จุดแข็งที่น่าสนใจเลยคือ เขาอนุมัติค่อนข้างเร็วนะ บางเคสเนี่ย ถ้าเอกสารเราครบครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อาจจะได้เงินเลย สมัครก็ง่ายๆทำผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็มีสินเชื่อหลายแบบให้เลือกนะ ทั้งแบบส่วนบุคคล รถแลกเงิน หรือจะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้ ที่สำคัญคือ เขาเปิดรับทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำฟรีแลนซ์หรือว่าค้าขายออนไลน์ก็กู้ได้หมด ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยเขาคิดแบบลดต้นลดดอกค่ะ ก็คือดอกเบี้ยจะคิดจากเงินต้นที่เรายังค้างอยู่ทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเรื่อยๆ ตามกฎหมายเลยนะ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็ผ่อนได้นานสุดถึง หกสิบ เดือนเลยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ถ้าสนใจจะสมัครต้องทำไงใช้เอกสารอะไรบ้าง ก็ไม่ยากเลยนะ เข้าไปที่เว็บไซต์หลักของเขาเลยคือ เอ เอส เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ย้ำว่าไม่ใช่เว็บที่ชื่อบัญชาโดยตรงนะ หรือถ้าไม่สะดวกจะโทรศัพท์สอบถาม หรือทักไปที่เพจ Facebook บัญชาเงินด่วน Official ก็ได้เหมือนกันค่ะ เอกสารหลักๆ ที่ต้องเตรียมก็มีแค่สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็หลักฐานแสดงรายได้ ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ใช้สลิปเงินเดือน ถ้าเป็นฟรีแลนซ์หรือค้าขายเนี่ย ก็ใช้พวกรายการเดินบัญชีหรือ statement ย้อนหลังแทนได้ค่ะ สรุปก็คือ ถ้าคุณกำลังมองหาเงินด่วนในปี สองห้าหกแปด ที่แบบว่าถูกกฎหมาย อนุมัติไวๆหน่อย บัญชาเงินด่วนก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็แน่นอนว่าปลอดภัยกว่าไปเสี่ยงกับเงินกู้นอกระบบเยอะเลยค่ะ